วันนี้ได้พระแนวหล่อโบราณมานะครับ อันนี้เป็นพระพุทธกวักหลวงพ่อแข่งวัดบางพัง นี่ก็ได้ที่บิ๊กซี2ก็เอาพวกนี้เอาไปก่อนพวกนี้เอาไปก่อน พระแข่งวัดบางพัง แล้วก็ หลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณ รอยตาดูแท้หมดอะ <laughs> รอยตาดูแท้หมดเราเล่นแท้ไว้ก่อน ต่อให้ไม่ใช่พิมพ์แบบสากลแต่แท้ดูง่ายฮะ เสียนโต28รุ่นปืนแตกแต่ล้างผิวมาสวยดี หลวงพ่อเงินปืนแตกอันนี้ไปเช็คไปแล้วไตรมาสหน้าเนน <laughs> ไตรมาสหน้าเนนมา ชมกันทีละองค์ครับ ชมกันทีละองค์ วันนี้เอาชุดหล่อโบราณก่อนเนาะ ถ้าทำทีเดียวหมด ทุกองค์เนี่ยมันจะยาวจนเกินไปแล้วมันจะโหลดไม่ได้ โหลดคลิปไม่ได้ นี่ พระหล่อโบราณเป็นพิมพ์พุทธกวักหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังดูง่ายมากพร้อม ตลับนะเป็นตลับนะไม่ใช่กรอบนะ เฉพาะตลับนี่มีพันขึ้นนะครับหนาๆตลับหนาๆโอ้โหผิวพรรณดูง่ายมากๆ ผิวสาน้ำตาลผิวไฟ คราบสนิม พิมพ์เพิ่มถูกต้องหมดเลยครับถูกต้องหมดแทบไม่ต้องลงกล้องเลยมา search พิมพ์ให้ดู search พิมพ์ให้ดู นี่ รู้สึกว่า มันจะมืดๆนะมันจะมืดๆเนี่ยพิมพ์พุทธกวัก หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง24กว่านะครับเดี๋ยวตรวจเข้าไปดูข้างในดิ248กว่าประมาณสงครามอินโดจีนนะนี่248กว่ายุคต้น สภาพเดิม เนื้อหาจัดจ้าน ปึ๊กปึ๊กเลยปึ๊กปึ๊กเลยครับ ผิวพรรณนี่เปี้ยเลย เปี้ยเลย เดี๋ยวดูองค์อื่นดิ ดูองค์อื่นนี่อีกองค์หนึ่ง นี่อีกองค์หนึ่ง ผิวพรรณจะเป็นแบบผิวมะระแล้วก็ขึ้น ผิวไฟ สนิมน้ำตาลแดงๆ มีน้ำเต้าแล้วก็ ตัวมือกวักก็จะสั้นๆนิดนึงเสียงเขาก็จะแหลมๆดูง่ายมากครับองค์นี้ ดูง่ายมากๆมาส่องดูเนื้อหากัน ความสวยและความจัดจ้านของเนื้อหาพระหล่อโบราณ อันดับแรกเราดูพระนะผมจะดูที่ผิวพรรณสนิมความเป็นธรรมชาติก่อนพอเป็นธรรมชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วพระอันนี้ดูแท้แล้วปุ๊บผมก็จะมาดูพิมพ์ถ้าพิมพ์เข้านี่ยังไงก็แท้ ถ้าพิมพ์เข้ายังไงก็แท้คราวนี้เรามาดูความเก่าโอ้ย พุทธกวัก สนิมคราบน้ำตาลในเก่าจริง248กว่านะครับผิวข้างในก็ออกเป็นเหลืองอมเขียว มีคราบดินเบ้า <laughs> ดินเบ้ายังล้างออกไม่หมด ดินเบ้าแล้วก็ขี้เบ้าขี้เบ้าดำๆนะครับขี้เบ้าดำๆดินเบ้าก็ออกสีน้ำตาลแดงเนี่ย โอ้แล้วผิวพรรณข้างในก็ออกโทนเขาเรียกว่าอะไรนะ วรรณะทองดอกบวบดูง่ายดี ดูง่ายดีน่ารักดีครับ น่ารักดี 4,500 บาทครับ 4,500 บาทพร้อมตลับ1ใบ พร้อมตลับ1ใบ พอแข่งวัดบางพังผมไม่รู้ราคาเล่นจริงกันเท่าไหร่นะน่าจะ เป็นหมื่นนะเพราะยุคต้นของท่าน เอาแค่นี้ ซื้อขายตามต้นทุน 4,500 บาท พอแข่งวัดบางพัง มาดูทีละองค์ มาดูทีละองค์อันนี้ก็ ต่อไปก็เอาไตรมาสหน้าเนนเนี่ย ไตรมาสหน้าเนน ไตรมาสหน้าเนนครับโอ้หน้าเป็นเนนจริงๆนะสภาพก็น่ารักดีดูง่ายผิวพรรณก็โอ้โห เขาเรียกว่าพระอย่างนี้แหละที่เขาบอกว่าดูง่ายอ่ะดูง่าย พิมพ์เคิมอาจจะโดนคราบอะไรไปเกาะกลุ่มนะจึงดูไม่คมชัดลึกแต่จริงๆพระมันก็ลึกนะเนี่ยดูตาสิ เหมือนเขาจะลงรักมาหรือเปล่าหรืออะไรคราบดำๆเนี่ย คราบดำๆ แต่ดูวิธีการสร้าง รอยต่อช่อชนวน หลุมเหลิมสนงสนิมแท้เลยอ่ะแท้เลย ไตรมาสหน้าเนนก็เป็นพิมพ์นิยมของเขาอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเขาจะปาดแต่งข้างใช่ไหมมันจะมีขอบ แต่งข้างมาเงี้ย ขอบแต่งข้าง นี่ เขาเรียกพิมพ์ไอ้ เบ้าประกบ <laughs> เบ้าประกบดูง่ายครับ อันนี้เอาสัก850พร้อมส่งนะครับไตรมาสหน้าเนน850พร้อมส่งนะครับ รุ่นปืนแตกพิมพ์นิยม แต่ว่าถ้าแพงเลยก็ต้องเป็นพวกเสียนโตเนี่ยถ้าสภาพสมบูรณ์เนี่ย เสียนโต นี่เสียนโต สภาพเขาล้างมาแต่ก็ผิวกลับแล้วแหละ ผิวกลับแล้วสภาพล้างมาผิวกลับ ก็น่ารักดีลักษณะเดียวกันก็การปาดปาดปาดก็เห็นรอยปิ้นปาดปาดนะ ปาดมา ไอ้ซอกเขาจะมีน้ำทองเห็นไหมน้ำทอง เราคาบความเก่าตามผิวก็ชัดเจนดีล้างมาก็สวยอีกแบบนะครับล้างมาก็สวยอีกแบบนึง นี่ ไปปาดมาโอ้วิธีการสร้างแบบเดียวกันครับ วิธีการสร้างต่อให้คุณเป็นพิมพ์อะไรก็ช่าง การสร้างก็คือเชิงช่างมันเป็นเชิงช่างอันเดียวกันวันนั้นก็ออกเหลืองอมเขียวเพราะใช้โลหะเก่า พวกไอ้ขันลงหินพระพุทธรูปแตกหักอะไรที่อยู่ใต้พระอุโบสถอะดูน้ำทองอยู่ในซอกเลย น้ำทองแล้วรอยร่องน้ำพวกนี้โอ้ยดูง่ายอะดิ โอ้ถึงล้างมาก็มีเสน่ห์สวยสวยนี่ถ้าไม่ล้างนี่หลักพันขึ้นนะ ถ้าไม่ล้างหลักพันขึ้นมาดูก้นดูง่ายอะ เลยต่อช่อชนวน นี่ดูง่ายเลยครับ เสียนโตเสียนโตมีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์เสียนโตกลมเสียนโตบาทเสียนโตธรรมดาโอ้ย เยอะแยะหมดเราดูวิธีการสร้างแล้วดูเนื้อหาให้มันแท้ น่ารักดิ หน้าตาหล่อๆเลยครับ <laughs> เอาเท่ากันนะเอา850พร้อมส่งนะเอา850พร้อมส่งครับเก็บก่อนคราวนี้มาดูพิมพ์หลวงพ่อเงินโบราณ พิมพ์โบราณ หลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณ ไปเก็บชุดนี้ก่อน หลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณครับนี่ วันนี้มีเพื่อนๆถามบูชาผมหลายท่านเลยนะผมก็บอกว่าขอเก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ศึกษา ขอเก็บไว้ศึกษาครับดูสิวันนะออกเขาเรียกว่าอะไรสำริดสำริด แต่เหมือนจะโดนล้างผิวมาหน่อยๆแต่ล้างไม่เยอะอะดูธรรมชาติเปี้ยๆแม่ ดูสิ พิมพ์เหมือนชาวบ้านปั้นขึ้นมา ชาวบ้านปั้นขึ้นมา เนี่ยชาวบ้านปั้นขึ้นมา โอ้ ลักษณะศิลปะสีสันของวันหน้าแบบนี้มันเป็นท่ามะไฟนะครับผมได้พระไอ้สังกัจจายท่ามะไฟสีนี้เลยเนื้อวันนะของเนื้อทองอ่ะ เป็นสำริดสีนี้เลย นี่ โอ้พระเก๊ไม่ได้เลยไม่รู้จะเก๊ยังไงเลยความเก่าสนองสนิมความลึกของพิมพ์ โอ้รอยเม็ดเนื้อเกินมีการแต่งพิมพ์ด้วยนะ มีการแต่งพิมพ์ด้วยสนิมนี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยของท่ามะไฟ เขาเรียกว่าอะไรนะ พายเงินนี่พายเงินขึ้นพายเงิน ผิวพายเงินหรือบางคนเรียกว่าอะไรนะไอ อะไรไอ คุมเงินคุมเงินนี่เนี่ย โอ้ยดูง่ายจริงอ่ะโอ้โห น่าใช้มากๆชัดเจนด้านก้นก็เป็นเขมรนะครับเป็นเขมร เลขหนึ่งแล้วก็ขีดเนี่ยเขมร อันนี้แหละไม่พลาดหรอก จากประสบการณ์มาต่อให้เราไม่เคยเห็นพิมพ์ที่ไหนเลยอะ ต่อให้เราไม่เคยเห็นพิมพ์ที่ไหนเลย อันนี้ยังไงก็ท่ามาไฟครับดูสนิมที่มันขึ้นแบบธรรมชาติอะ นี่รอยอุดกิ่งอยู่ตรงนี้โอ้โห พายเงินขึ้นยิบยับยิบยับเลยพายเงินเอียงข้างนี่นี่ตรงนี้ขยายดูเนี่ยตัวหนอนขึ้นเลยเป็นตัวหนอนเลย ผิวพรรณนี่ขึ้นเป็นตัวหนอนเลยเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยถึงยุคหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแน่นอนครับ โอ้ น่ารักมากๆเลยดูแท้ดูง่าย โอ้ ถ้ามาไฟนี่อย่างนี้แพงอย่างนี้แพงแน่ๆ พระที่ว่ามีหนึ่งเดียว มีหนึ่งเดียว ถ้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินวัดไอ้ท่ามะไฟเนี่ยก็ถ้ามือใหญ่เล่นก็ขายกันเป็นแสนหรือหลายๆหมื่น ผมก็ขายถ้าเนื้อธรรมดาผมขายอยู่ 5-6 พันนะ แต่ถ้าเป็นเนื้อสำริดก็เป็นหมื่นอันนี้เนื้อสำริดด้วยเนี่ย เนื้อสำริด โอ้ สวยครับอันนี้ไม่บอกพาราเพราะยังหวงอยู่ <laughs> ยังหวงอยู่ไม่บอกพาราไม่บอกราคา โอ้ จัดจัดชัดชัดเจนเจนเลย นี่รอยแต่งพิมพ์รอยแต่งพิมพ์ นี่เขาเซาะพิมพ์แต่งที่หล่อมาแล้วเม็ดน่าเกินมันเกินมาเขาก็แทงตะไบแทงตะไบแทงตะไบไม่หมดหรอกเพราะเม็ดน่าเกินเขา มันขึ้นเยอะ <laughs> มันขึ้นเยอะดูสนิมพวกนี้มันคือสนิมธรรมชาติ ว้าวหน้าห้อยหน้าแขวนพิมพ์โบราณครับพิมพ์โบราณอย่างนี้ทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแน่นอนครับ เพราะว่าขึ้นที่กุวัดท่ามะไฟ ตัวจริงเนื้อสำริดครับ สวัสดี